โอ้ยลบรถเนี่ยเฮาก็ได้
เห็นได้แล้ว
บ่ไปค่ะ บ่ไปจอดที่นี่ละ
ถึงไว้แจ็คไว้
ทำไมมืดจังเลย
มารับหน้าซอยหน่อยพะนะเอา
สีฟ้าจีรีสอร์ทมันเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลย
ตรงมาเรื่อยๆเลยข้าจะยิงตรงนี้
เขาว่าอย่างมุ่งเลย
มาเลยครับมาเด้อพร้อมเด้อครับ 3 2 1คุยกันไป
เสาหลาย
จะเป็นอีหยัง
เฮ็ดอีหยัง
ผมเคยเบิ่ง
อีหยังล่ะ
คุณมาคุยกันหนังเขาอยู่นี่ฮะจับเจ้าเข้ากิ้วเขาจะจับหัวหนูนี่หนีมา มาทางก่อนหน้าก่อนหน้าลูกไผ่ลูกไผ่เจ้าไผ่นี่ฮะ
โอ้ผ่านผ่านผ่าน ผ่านผ่าน
เดือดร้อนเลย
ก็นี่หนี